ก็สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆสมาชิกทุกๆท่านนะครับทั้งสมาชิกเก่าสมาชิกใหม่นะครับที่เข้ามารับชมช่อง แอดทร ชาแนล อยู่ในขณะนี้นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็จะเป็นคลิปส่งท้ายนะครับในงวด ประจำวันที่หนึ่งทับหกทับหกห้านะฮะก็จะเป็นคลิปส่งท้ายนะวันนี้วันสิ้นเดือน นะครับวันที่สามสิบเอ็ด นะครับพรุ่งนี้หวยออกงดลงหนึ่งวันนะครับเพราะว่า รอลุ้นอย่างเดียวนะสมาชิกนะก็ลุ้นหวยพรุ่งนี้นะฮะ คลิปนี้ก็เป็นคลิปส่งส่งท้ายนะฮะผมจะมาคำนวณสูตรส่งท้าย นะครับใน คลิปนี้ นะครับก็จะเป็นเด่นบนตัวเดียวนะสมาชิกนะ ส่งท้ายด้วยเด่นบนตัวเดียวนะครับความวิธีคิดวิธีทำนะฮะช่วงท้ายๆก็สมาชิกก็ดูให้มันจบเดี๋ยวผมมีวิธีทำให้ นะ ตัวนี้ นะครับ ตัวนี้นะครับ ผมใช้จริงนะฮะชุดสรุปนะใครที่ยังยังไม่เห็นชุดสรุปผมฮะชุดสรุปช่อง แอดทร ชาแนล นะครับ สูตรนี้ก็จะเป็นนะฮะผมก็จะให้เด่น บนด้วยนะฮะสมาชิกนะ ในชุดสรุปนะครับ ก็ใครที่ยังไม่เห็นก็ไปย้อนดูนะฮะสูตรชุดสรุปผมได้นะทั้งบนทั้งล่างนะครับ ก็ก่อนอื่นนะสมาชิกผมก็ขอฝากช่องผมไว้ด้วยก่อนที่จะเข้าไปดูสูตรนะฮะฝากกดไลค์นะครับฝากกดแชร์ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะฮะแล้วก็อย่าลืมกดรูปกระดิ่งเพื่อที่ท่านจะได้รับการแจ้งเตือนเกี่ยวกับคลิปใหม่ๆที่ผมจะลงต่อไปด้วยนะฮะก็มาฟังคำเตือนทางช่องกันก่อนฮะทางช่องเป็นเพียงสื่อแนะนำแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับไม่สนับสนุนการพนันหรือสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น นะครับทุกๆข้อมูลให้ไว้เพื่อเป็นแนวทางโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะทุกๆข้อมูลผมให้ไว้เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะ ขอให้สมาชิกนะครับแยกแยะวิเคราะห์ด้วยตัวของสมาชิกเองนะครับถูกผิดยังไงฮะ ผมก็ต้องกราบขอโทษขออภัยสมาชิกไว้ล่วงหน้าด้วย นะครับพรุ่งนี้หวยออกนะสมาชิกนะพรุ่งนี้หวยออกนะ ก็มาส่งท้าย นะฮะสิ้น เอ่อสิ้นเดือนพอดีวันที่สามสิบเอ็ดนะครับ ด้วยเด่นบนตัวเดียวนะฮะมาดูนะงวดแรกสูตรเด่นบนตัวเดียวนะฮะมาทุกได้ทุกหลักนะฮะ ได้เลขเจ็ดนะฮะงวดแรก สูตรเด่นบนตัวเดียวได้เลขเจ็ดนะฮะผลออกห้าเก้าเจ็ด นะครับผลออกห้าเก้าเจ็ดก็ เลขเจ็ดนะครับก็มาที่หลักหน่วยบนนะครับ เจ็ดก็มาที่หลักหน่วยบนครับก็ถูกเป็นงวดที่หนึ่งนะฮะตามสูตร ครับ งวดที่สองนะฮะสูตรเด่นบนตัวเดียวได้เลขศูนย์นะครับผลออกเก้าศูนย์ห้าครับก็เลขศูนย์ ครับก็มาที่หลัก สิบบนนะก็ถูกเป็นงวดที่สองนะครับ งวดที่สามนะครับงวดที่สามสูตรเด่นบนตัวเดียวฮะได้เลขหกนะครับผลออกแปดหกเจ็ดนะครับอ่ะ วันนี้เลขหก นะครับก็มาที่หลักสิบบนอีกนะก็ถูกเป็นงวดที่สามตามสูตร นะครับ สูตรนี้จะเดินยาวยาวๆเลยนะสมาชิกนะก็ ผมย้อนให้ดูหนึ่งสองสามสี่ห้าหก เจ็ดงวดจริงๆสูตรจะอยู่ประมาณสิบกว่างวดนะฮะสมาชิกนะก็เดี๋ยวผมแจกสูตรช่วงท้ายแล้วก็สมาชิกลองย้อนขึ้นไปดูเองนะฮะ ว่าจะเข้ากี่งวดจริงนะฮะ อ่ะมาต่อกันงวดที่สี่ ครับงวดที่สี่สูตรเด่นบนตัวเดียวฮะได้เลขแปดนะฮะ ผลออกหกหนึ่งแปด อ่ะวันนี้เลขแปดนะฮะก็มาที่ หลักหน่วยบน นะครับมาที่หลักหน่วยบน เอาแยะ เอาแยะ เออผมเพิ่งมาสังเกตเหมือนกันนะสมาชิกนะ อ่ะเด่นบนตัวเดียวมาส่งท้ายอ้าวมันมานะมันไม่มีหลักร้อยเลยนี่ ถ้ามันมาเทศหลักสิบกับหลักหน่วยอ้าว เอาละนะ เออ จริงๆด้วยนะสมาชิกนะเออเพิ่ง มาสังเกตดูอ้าวเน้นไปที่สิบหน่วยบนก็แล้วกันนะสมาชิกนะเด่นบนตัวเดียวนี้นะครับ ไม่รู้ว่าย้อนขึ้นเอ่อเอ่อคำนวณย้อนขึ้นไปอีกมันจะมาหลักร้อยหรือหลักไหนก็ไม่รู้นะฮะแต่ว่าผมย้อนให้ดูแค่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดเจ็ดงวดนี้นะมาที่หลักสิบหลักหน่วยบนเท่านั้นนะครับ อ่ะมาต่อกันงวดที่ห้านะครับงวดที่ห้าสูตรได้เลขเก้านะครับผลออกเก้าหนึ่งเก้าอ่ะงวดนี้ นะครับก็มาทั้งหลักร้อยนะฮะกับหลัก หน่วยบนฮะมันก็ยังที่ติดที่สิบหน่วยบนมานะสมาชิกนะแค่งวด ที่ออกเก้าหนึ่งเก้าเนี่ยเก้ามันมาสองตำแหน่งมันก็เลยมาที่หลัก มาตำแหน่งหลักร้อยกับหลักหน่วยด้วยมันก็มาสองตำแหน่งนะแต่จริงๆแล้วมันก็มาที่ หลักสิบหน่วยบนอยู่นะครับ อันนี้เป็นข้อสังเกตนะฮะผมก็มาสังเกตพร้อมกับสมาชิกนี่นะ <laughs> นะฮะ ก็มาสังเกตเด่นบนตัวเดียวชอบมาหลักไหนนะประมาณนี้นะครับ อ่ะ งวดที่ งวดที่หกนะสมาชิกนะงวดที่หกสูตร เด่นบนตัวเดียวได้เลขสองนะฮะ ผลออกหกสี่สองนะอ่ะวันนี้นะก็เหมือนเดิมนะฮะเหมือนที่ผมบอกนะ <laughs> มาที่สิบหน่วยบนจริงๆนะฮะ แล้วก็ <coughs> ชุดสรุปผม มีเลขนี้ด้วยนะที่สิบหน่วยบนด้วยนะสมาชิกนะ ก็ เดี๋ยว มันจะเป็นตัวไหนนะสมาชิกนะอ่ะเดี๋ยวลุ้นไปพร้อมๆกันนะ เอางวดที่ผ่านมาสูตรได้เลขสองอีกนะฮะพอออกศูนย์หนึ่งสองอ่ะวันนี้เลขสองก็มาที่หลักหน่วยบนอีกนะครับสมาชิกนะมาที่หลักหน่วยบนอีก ก็ถูกเป็นงวดที่เจ็ดนะครับเจ็ดงวดรวดนะครับ ครับเน้นไปที่สิบหน่วยบนนะครับ ตัวเดียวครับ เอางวดที่จะถึงนี้นะครับสมาชิกนะ สูตรนะครับได้เลขตัวไหนไปดูวิธีทำกัน นี่นะ วิธีทำนะสมาชิกนะอ่ะ แคปสูตรไว้ได้เลยใครที่ ชื่นชอบวิธีคิดวิธีทำแบบเลขเสียวๆตัวเดียวแบบแบบนี้นะถ้าสมาชิกชื่นชอบนะวิธีคิดวิธีคำนวณของผมแบบนี้นะครับแบบเสียวๆแบบนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะฮะสมาชิกนะเพื่อที่ผมจะได้ทำสูตรดีๆมาแจกแก่สมาชิก ต่อไปนะครับ อ่ะ วิธีทำนะฮะเด่นบนตัวเดียวนะครับ นำหลักแสนหนึ่งครั้งมาบวกหลักหมื่นอีกหนึ่งครั้งนะครับแล้วก็มาบวกหลักหน่วยบนอีกสองครั้งนะแล้วก็มาบวกหลักหน่วยเลขสามตัว ท้ายครั้งที่สองหนึ่งครั้งนะแล้วก็มาบวกหลักหน่วยเลขสาม อ่ะเอาไหมเอาไหมสมาชิกโอ้ <laughs> วิธีทำนะนำหลักแสนหนึ่งครั้งมาบวกหลักหมื่นหนึ่งครั้งนะฮะแล้วก็มาบวกหลัก หลักอ่าหลักหน่วยบนอีกสองครั้งนะแล้วก็มาบวกหลักหน่วยเลขสามตัวหน้าครั้งที่สองหนึ่งครั้งแล้วก็มาบวกหลักหน่วยเลขสามตัวท้ายครั้งที่หนึ่งหนึ่งครั้งแล้วก็มาบวกหลักหน่วยเลขสามตัวท้ายครั้งที่สองอีกสี่ครั้งได้เท่าไหร่มาบวกเลขแปดคงที่นะครับอ่ามาบวกกันดูหนึ่งบวกห้าได้หก ฮะ หก บวกสองได้แปดฮะแปดมาบวกสองลงท้ายเลขศูนย์ศูนย์บวกหกก็ได้หก หกบวกศูนย์ก็ได้หก หกมาบวกหกก็ลงท้ายด้วยเลขสอง สองมาบวกหกลงท้ายด้วยเลขแปดฮะแปดมาบวกหกลงท้ายด้วยเลขสี่ ฮะสี่ มาบวกหกลงท้ายด้วยเลขศูนย์ฮะศูนย์มาบวกเลขแปดคงที่นะครับ ก็จะได้เลขแปดทั้งวันนี้แปดนะ ตัวเดียวเลยเน้นไปที่สิบหน่วยบนและทีนี้เลขแปดตัวนี้นะ ผมให้เด่น บน ในงวดนี้ด้วย นะครับที่ชุดสรุปผมนะผมให้เลขเด่นบนห้ากับแปด ฮะเด่นบนสองตัวคือห้ากับแปดงวดนี้ นะครับ มิฉะนั้นนะสูตรนี้ไปชนกันที่เลขแปดนะก็เน้นไปที่เลขแปดก็แล้วกันนะระหว่างห้ากับแปดนะครับมาหนึ่งตัวบนนะถ้าไม่ชอบเลขแปดก็เลขห้านะ ครับแต่สูตรนี้มาชนที่เลขแปดก็ ส่วนตัวก็เน้นไปที่เลขแปดก็แล้วกันนะฮะที่สิบตัวบนมาไม่มาก็ไม่รู้เหมือนกันตามสูตรนะฮะเพราะชนกันเยอะที่สุดนะฮะ ชุดสรุปผมมีนะฮะเด่นแปด นะครับก็ไปย้อนดูได้นะครับอ่ะสมาชิกแคปสูตรไว้เรียบร้อยแล้วนะฮะ อ่ะไปเติม วันนี้เด่นบนตัวเดียวนะฮะส่งท้ายเลยนะฮะ เน้นๆไปที่สิบ มาที่สิบหลักสิบกับหลักหน่วยหลักหน่วยกับหลักสิบนะฮะวันนี้ได้เลขแปดอ่า รอลุ้นกันฮะพรุ่งนี้สี่โมงเย็นนะฮะจะมาตามนี้หรือเปล่า นะครับ จะมาตามนี้หรือเปล่าก็ฝากสมาชิกพิจารณาด้วยนะฮะสมาชิกนะถูกผิดยังไงก็กราบขอโทษขออภัยสมาชิกนะครับ อ่ารอลุ้นกันพรุ่งนี้นะจะมีเลขแปดไหม ฮะ พรุ่งนี้ก็จะวันที่หนึ่งทับหกทับหกห้าอ่ะรอลุ้นกันนะครับสมาชิกนะ แปดนะฮะ ตัวเดียว ใครชอบเลขแปดก็นำไปพิจารณาไม่ชอบก็มองผ่านๆไปได้เลยนะฮะพรุ่งนี้นะครับ ก็ขอให้สมาชิกนะครับ ร่ำๆรวยๆเฮงๆปังๆนะฮะ ผมก็หวังว่าถ้ากองสลากนะครับจะ ออกนะครับสลากกินแบ่งรัฐบาลนะฮะตรงกับหวยที่ผมให้ นะครับทั้งบนทั้งล่างนะฮะก็ขอให้สมาชิกร่ำๆรวยๆเฮงๆปังๆไปด้วยกันนะฮะ ส่งท้ายกันด้วยเด่นบนตัวเดียวก็คือเลขแปดนะฮะสำหรับคลิปนี้นะฮะเอาพรุ่งนี้หยุดหนึ่งวันรอลุ้นหวยอย่างเดียวนะฮะพรุ่งนี้นะฮะสมาชิกวันที่หนึ่งนะฮะวันนี้วันที่สามสิบเอ็ด พรุ่งนี้ก็เป็นวันที่หนึ่งนะรอลุ้นหวยตอนเย็นๆเฮงๆปังๆร่ำๆรวยๆไปด้วยกัน นะครับ ก็เดี๋ยวหลังหวยออกนะครับก็ค่อยมาพูดจาทักทายกัน อีก นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณครับ